คลิปนี้ผมมา unbox เลื่อยตัดกิ่งไร้สายของ OSUKA รุ่นใหม่ให้ชมกัน OCMC 537-N นะครับ ตัวนี้จะมาแบบตัวเปล่าไม่มีแบตไม่มีแท่นชาร์จมาให้นะ ในเซ็ตจะมีมือจับเสริมแบบนี้มาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของคู่มือการใช้งานใบรับประกันสินค้า แล้วก็กระป๋องใส่น้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับ ตัวค่อนข้างจะใหญ่เลยทีเดียวตัวนี้นะ เอาไว้ใช้งานหนักๆนะครับ ความยาวของบาร์ 8 นิ้วมีการ์ดป้องกันมาให้ แล้วก็ฝั่งนี้เป็นกระปุกน้ำมันหล่อลื่นโซ่นะครับ เป็นมอเตอร์แบบ brushless นะ ให้แรงดีเลยทีเดียว ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ 5,000 รอบต่อนาที สามารถปรับตั้งโซ่โดยใช้มือได้เลย ไม่ต้องใช้ประแจ ด้ามจับเสริมก็ใส่เข้าไปตรงนี้นะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งแบบ Ultra Cell แล้วก็ Supreme Power ได้ทุกขนาด เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับผม ความแรงนี่ถือว่าแรงมากเลยทีเดียว ในคลิปนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ไปลองตัดให้ชมกันนะ ก็เอามาแกะกล่องพรีวิวให้ชมก่อนเฉยๆนะ เดี๋ยวยังไงรอคลิปเต็มอีกทีหนึ่งนะครับ